ขอเจริญธรรม วันนี้เราก็มาทำความเข้าใจ ในแนวการปฏิบัติหรือเรื่องการปฏิบัติ วันนี้ เป็นการปฏิบัติในระดับกลางๆนั่นก็คือในเรื่องของฌาน เราก็ได้ทำความเข้าใจในเรื่องของฌานหรือสมาธิ ไม่ว่า วิธีการเข้าฌาน หรืออารมณ์ของการเข้าฌาน วันนี้เราก็มาทำความเข้าใจ หรือเรียนรู้เพิ่มเติม เรื่องของ การใช้ ประโยชน์ของฌาน นั่นก็คือการใช้ฤทธิ์หรืออธิษฐานฤทธิ์ต่างๆ เพราะการที่เราจะเข้าฌานโดยอธิษฐานฤทธิ์นั้นเนี่ย เป็นสิ่งจำเป็นที่สุด ที่จะต้องเข้าฌานโดยกสิณเท่านั้น เราไม่สามารถที่จะเข้าฌานโดยภาวนาแล้วไปแสดงฤทธิ์ต่างๆ ยังมีความเข้าใจผิดของบางคน เพราะมีบางคนบางท่าน บอกว่า สามารถจะอธิษฐานฤทธิ์ทำฤทธิ์ต่างๆนั้นได้ สามารถระลึกชาติได้ เพราะเขานั่งสมาธิ และเป็นสมาธิ แต่พอถามมานั่งสมาธิอย่างไร บอกว่าภาวนาพุทโธพุทโธ แล้วเข้าสมาธิ แล้วเห็นนั่นเห็นนี่ รู้นั่นรู้นี่ นั่นเป็นสิ่งที่ผิด ถ้าคุณเข้าฌานโดยการภาวนาเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่นี่เป็นกฎตายตัว คุณไม่สามารถที่จะ เห็นอย่างอื่นได้หรือรู้อย่างอื่นได้ ถ้าจะเห็นจะรู้จะอธิษฐานฤทธิ์ต่างๆได้นั้นต้องเข้าฌานโดยกสิณเท่านั้น วันนี้เราก็มาทำความเข้าใจโดยกสิณว่ากสิณอะไรที่ควรเรียน ที่ไม่ควรเรียน กสิณอย่างที่กล่าวไปแล้วนั้นเนี่ย ก็มีอยู่สิบประการด้วยกัน แต่กสิณ เมื่อได้ดวงใดดวงหนึ่งแล้ว ก็ย่อม สามารถจะฝึกได้ทุกดวงโดยไม่ยากมากนัก กสิณที่เราควรฝึก นั่นก็คือกสิณแสงกสิณสีขาวและกสิณไฟ กสิณแสงกสิณสีขาวและกสิณไฟนั้นเนี่ย ก็เป็นตัวที่กระตุ้นหรือเป็นตัวที่ทำให้เราเกิดทิพยจักษุญาณ หรือญาณโดยตรง ญาณที่เกิดได้ พร้อมควบคู่กับกสิณสามอย่างนี้นั่นก็คือญาณรู้จิตสัตว์และมนุษย์ และก็ญาณรู้อดีตชาติ คำว่ารู้อดีตชาตินั้นจะแตกต่างกันกับระลึกชาตินะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจ บางท่านไม่เข้าใจว่า ญาณรู้อดีตชาติกับ เรื่องระลึกชาตินั้นเป็นตัวเดียวกัน การระลึกชาตินั้นเป็นฤทธิ์หรือเป็นการ ทำ สมาธิเมื่อถึงขั้นแล้วอธิษฐานฤทธิ์ ส่วนรู้อดีตชาตินั้นเป็นตัวญาณ ซึ่งเหนือกว่า การระลึกชาติ แต่วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจโดยกสิณ กองแรก ที่เราควรจะทำควรจะปฏิบัติที่สุด และ ไม่ยากมากนักนั่นคือกสิณแสง กสิณแสง เมื่อก่อนอาจจะดูยากทำยาก นั่นก็คือจะต้องหาแสง ที่ ลอดช่องมาตามหลังคาที่รูรั่วก็ดีตามต้นไม้ก็ดีในตอนเช้าเช้า เหมือนมีหมอกมีฟัน ก็เมื่อแสงนั้นสะท้อนเข้ามาก็จะเป็นลำแสง เป็นลำแสงที่สะท้อนเราคงจะเคยเห็นกัน เราก็เอาแสงนั้นมาเป็นอารมณ์คือนั่งเพ่งแสงนั้น หรือยืนเพ่งแสงนั้นเมื่อเห็นแสงนั้นแล้ว ก็จะยาก และหาโอกาสนั้นก็น้อย เพราะต้องหาช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเท่านั้น อาจารย์ก็เลยได้ค้นคิดวิธี ที่จะทำให้พวกเรานั้น ฝึกได้ไม่ยากมากนัก นั่นก็คือ ให้เอาแสง หลอดไฟ ให้เราผลิตอุปกรณ์ขึ้นมาเอง โดยไปซื้อโคมไฟนะที่เป็นลูกกลมๆ เหมือนกับลูกฟุตบอลที่มีสีขาวนวล แล้วก็ใส่หลอดไฟเข้าไป สักแปดสิบหรือร้อยวัตต์ แล้วก็ต่อสายไฟเพื่อจะไปเสียบปลั๊ก ให้ยาวประมาณสัก สองเมตร แล้วก็ทำสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงระหว่างกลาง เช่นเรา ต่อจากหลอดไฟ นะคือหลอดไฟที่เราจะตั้งนี้เนี่ยจะต้องห่างกับเราประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็สายไฟ ที่จะไปเสียบปลั๊กนั้นยาวเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ระหว่างห่างจากหลอดไฟที่เราหนึ่งเมตรเนี่ยเราตั้งสวิตช์ปิดเปิดเอาไว้ให้อยู่ใกล้มือ นะ แล้วเราก็เอาหลอดไฟ ที่เป็น เป็นขาตั้งเหมือนกับ โคมไฟที่ตั้งอยู่ตามริมรั้ว นะจะเป็นลูกกลมๆแล้วมีขาตั้ง ข้อสำคัญที่จะต้องตั้งหลอดไฟนั้นเนี่ย ห่างกันหนึ่งเมตรแล้วต้องให้อยู่ระดับสายตา คือเราอย่าเงยหรืออย่าก้มลงดู เมื่อเรานั่งแล้ว ระดับสายตาเราระดับไหนก็ให้หลอดไฟอยู่ประมาณระดับนั้น ในขณะที่เราเพ่งอยู่นั้นเนี่ยเราก็บริกรรมไปด้วยก็ได้ว่าอาโลกสินังก็ได้ หรือแสงแสงแสงอย่างเดียวก็ได้ เมื่อเราบริกรรมหรือเพ่งจน ก็เรียกว่านิมิตติดตาแล้ว พอคิดว่าจะจำได้แล้วเนี่ย ก็ให้ปิดสวิตช์ไฟ ปิดสวิตช์ไฟดวงนั้นพร้อมกับหลับตา พอปิดปั๊บหลับตาเลย แสงที่เรามองนั้นก็จะมาปรากฏในตอนที่ขณะหลับตาเป็นดวงนะอาจจะเป็นดวงสีเหลืองอาจจะเป็นดวงสีขาว อาจจะเป็นดวงเล็กดวงใหญ่ นั่นคือดวงกสิณแล้ว เมื่อ จำดวงกสิณนั้นได้แล้วก็พยายามมองดวงกสิณเหล่านั้นให้อยู่ได้นานที่สุดแต่ในขณะที่เรา มองอยู่นั้นเนี่ยกสิณนี้จะไม่อยู่กับที่ จะ โตบ้างเล็กบ้างเปลี่ยนสีบ้าง ตามใจของเขา แต่เราจำเป็นที่จะต้องดูให้ได้นานที่สุด เมื่อดูไปสักระยะหนึ่ง ไอ้ดวงกสิณนี้ก็จะหายไป เมื่อหายไปแล้วเรา ลองเรียกเข้ามา ในขณะที่เรียกเข้ามาบางทีเขาอาจจะมาแบบจุดเล็กๆแล้วก็ค่อยโตขึ้นก็ได้หรือมาดวงใหญ่เลยก็ได้หรือมาเป็นสีอื่นก็ได้ นั่นคือดวงกสิณดวงนั้นแต่เขามาวันณะที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูแล้วมาแล้วเราก็พยายามทำแบบเดิมคือพยายามดูให้ ให้เขาได้อยู่นานที่สุดแล้วมองเขาว่าเขาจะแปรเปลี่ยนยังไง แล้วก็ค่อยเอาจิตเนี่ยไปบังคับ ให้เขาทำตามใจเรา ตอนนี้ เราดูเขาเขาทำตามใจเขา นั่นแปลว่าเรายังไม่ได้ดวงกสิณ เราจะได้ดวงกสิณต่อเมื่อเราบังคับเขาได้ เพราะฉะนั้น เรา จำเป็นที่จะต้องใช้เวลา ในการบังคับแต่วันตอนไหนบังคับได้แล้วเนี่ย เราก็จะได้เลย แต่ถ้าดวงกสิณนั้นหายไปแล้วเราเรียกกลับมาไม่ได้ ในช่วงแรกนั้นเราก็ลืมตาขึ้น แล้วก็เพ่งไฟนั้นต่อ แล้วก็หลับตาทำอย่างนี้เหมือนเดิมแต่อย่าทำบ่อยนัก เพราะถ้าบ่อยต่อไปเราก็ยิ่งได้ยาก เมื่อเราได้ดวงกสิณแล้วไฟนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้แล้ว ต่อไปเวลาเรา นั่งอย่างไรก็แล้วแต่ก็นั่งเล่นดวงกสิณพยายามบังคับดวงกสิณนี้ให้ได้ให้ชำนาญ เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเราบังคับก็ได้แล้วเนี่ย เวลาเรานั่งเราเรียกปั๊บก็มาทันที คือพอเรียกก็มาเลย แล้วเราก็บังคับให้ใหญ่ก็ได้ เล็กก็ได้เปลี่ยนสีอะไรก็ได้ เวลาเมื่อชำนาญแล้วเนี่ยไม่ต้องหลับตาดวงกสิณนั้นก็สามารถที่จะมาได้ นั่นแปลว่าเรา ได้ดวงกสิณและบังคับดวงกสิณนั้นได้แล้ว นั่นเป็นกสิณแสง เมื่อเราได้กสิณนี้แล้วต่อไปเวลานั่ง เข้าฌานเนี่ยให้นั่งเล่นดวงกสิณนี้ก่อน คือเอาดวงกสิณนี้มาเล่นไปเล่นมาเล่นนู่นเล่นนี้แล้วเราก็จะสนุก เมื่อเล่นไปเล่นมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ระดับฌานไปเอง ทีนี้ฌานเราก็รู้แล้วระดับไหนที่เรา มีอยู่ตามอารมณ์ที่ได้กล่าวไปนั้น เราก็ เข้าฌานระดับนั้น นั่นแปลว่าเข้าฌานโดยกสิณแล้ว แต่เมื่อเข้าฌานโดยกสิณแล้ว เราจะมาอธิษฐานฤทธิ์ยังไงฝึกฤทธิ์ยังไงนั้น ก็จะมีขั้นตอนหนึ่ง วันนี้ก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ เพราะใช้เวลาพอสมควรนะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาทำความเข้าใจว่า เมื่อได้กสิณแล้ว เราจะ ฝึกฤทธิ์อย่างไร วันนี้ก็ต้องขอ อวยพรให้ท่านทั้งหลายจงประสบความสำเร็จ แคล้วคลาดคลาดแคล้วจากภัยพิบัติทั้งปวง มีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์พูนสุข เข้าสู่แห่งมรรคผลในภพชาตินี้ด้วยกันทุกท่านเทอญเจริญธรรม